อีกเรื่องนึงค่ะที่คนล้อเลียนกันไม่น้อยค่ะท่านผู้ชมคะนั่นก็คือเรื่องของคำหวานของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะเรื่องของคำหวานของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ในการลงพื้นที่นะคะการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรเมื่อวานนี้โอ้โหหลากหลายเลยนะคะหลากหลายคำพูดที่เป็นคำหวานโดยเฉพาะกับที่คุณชัชชาติเนี่ยได้พูดนะคะกับพลเอก ประวิตรบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยตกหนักเลยครับท่านพอท่านมาเนี่ย ฝนหายเลยครับแป๊บเดียวมาได้จังหวะพอดีอันนี้คุณชัชชาติได้พูดไปกับพลเอกประวิตรนะคะในการลงพื้นที่หนองจอกมีนบุรีเมื่อวานนี้นะคะโอ้โหทางเพจ Facebook เนี่ยเขาออกมาล้อเลยบอกว่าโอ้โหเป็นคำหวานจริงๆนะคะแบบนี้ลุงป้อมเนี่ยต้องไปทุกเขตแล้วล่ะ ในขณะที่นะคะหลายคนก็เลยย้อนกลับไปถึงคนคนหนึ่งที่เคยออกมา ชื่นชมในตัวของพลเอกประวิตรแต่ตอนนั้นเนี่ยเขากลับถูกด่ากันแบบโอ้โหไม่เหลือเรียกว่าทัวร์ลงกันแบบกระหน่ำเลยทีเดียวนั่นก็คือคุณชรบูรณหิรัญค่ะ ทำไมตอนกูชมบิ๊กป้อมถึงทัวร์ลงนี่ ทางคุณชรเองนะคะ ทางคุณชรเอง ตอนนี้ถูกหยิบขึ้นมาเปรียบเทียบกันกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ละค่ะ ที่หวานเจี๊ยบเลยนะคะในการชื่นชมตัวของ พลเอกประวิตรนั่นเองนะคะมากันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำกันเลยนะคะไล่เรียงกันไปแต่ละฉบับเลยค่ะน้ำท่วมเมื่อวานนี้นะคะข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับเนี่ยลงเอาไว้ว่ายังไงกันบ้างนะคะหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ค่ะ2ป.หวานผู้ว่าแก้น้ำท่วมกรุง17จังหวัดยังน่าเป็นห่วงค่ะแนวหน้าบอกว่าเตือนกทม10จังหวัดรับมือระดับน้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงระยองอ่วมหนักสั่งปิดโรงเรียนแม่ฮ่องสอนน้ำป่าไหลทะลักท่วมค่ะ หน้าหนังสือพิมพ์นะคะในข่าวสดลงเป็นพาดหัวรองบอกว่าป้อมช่วยแก้ท่วมชมชัชชาติสั่งระดมติดเครื่องสูบเชื่อมือผู้ว่ายันจบแน่แจ๊ดพร้อมรับน้ำกทมเร่งผันออกเจ้าพระยาค่ะ ส่วนในหน้าหนังสือพิมพ์เดลินิว นะคะ ก็ลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำท่วมเอาไว้นะคะบอกว่าบิ๊กป้อมนำทีมลุยหนองจอกดูแลการระบายน้ำชัชชาตินะคะรอต้อนรับค่ะส่วนหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะคะไทยโพสต์ก็บอกว่าป้อมแก้ท่วมกทมชมชัชชาติเก่งปทุมน้ำขังเน่าค่ะระยองจมรอบ2มติชนค่ะระดมสูบน้ำกู้ลาดกระบังจมกรมชลสทนช.ช่วยกทมมท.1 พร้อมหนุนชัชชาติป้อมเร่งแก้พื้นที่ท่วมนะคะ หน้าหนังสือพิมพ์อีกฉบับ ก็เป็นในหน้าหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันค่ะบิ๊กป้อมลุยเองค่ะดูน้ำท่วมกำชับกทม.ให้ช่วยเหลือประชาชนมาดูคำเตือนภัยของทางกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะคะคุณผู้ฟังคะเพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาออกมาเตือนทั่วประเทศไทยเลยว่ายังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะคะโดยเมื่อวานทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะคะปกคลุมประเทศลาวตอนบนแล้วก็เวียดนามตอนบน ก็ จะทำให้เนี่ยนะคะสภาพอากาศละค่ะนะคะสภาพอากาศในช่วงนี้เนี่ย นะคะสภาพอากาศในช่วงนี้ มีร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะและก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อีกที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ฝั่งตะวันตกแล้วก็อ่าวไทยเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ค่ะก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ปริมณฑลภาคตะวันออกและก็ภาคใต้เพราะฉะนั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะคุณผู้ฟังคะก็ขอให้ประชาชนในบริเวณที่กล่าวมาเนี่ยระวังอันตรายด้วยนะคะจากฝนตกหนักและก็ฝนที่ตกสะสมเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะกับพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มในช่วงระยะนี้นะคะและก็กับการลงพื้นที่นะคะของพลเอกประวิตรเมื่อวานนี้แหละค่ะคุณผู้ฟังคะโอ้โหก็จะเป็นข่าวที่ขึ้นหน้าหนึ่งกันอยู่สำหรับในหน้าหนังสือพิมพ์โดยเฉพาะนะคะกับในช่วงที่ทางพลเอกประวิตรเนี่ยได้เจอกันกับคุณชัชชาตินั่นเองนะคะเมื่อวานนี้พลเอกประวิตรค่ะลงพื้นที่พร้อมกับพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะคะแล้ว พร้อมกับคณะเนี่ยก็เดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพนะคะฝั่งตะวันออกที่บริเวณประตูระบายน้ำคลองแสนแสบแล้วค่ะตอนมีนบุรีก็มีคุณชัชชาตินี่แหละค่ะก็รอต้อนรับกันอยู่นะคะ ก็คุณชัชชาติเองก็กล่าวรายงานบอกว่าช่วงที่ผ่านมาในฝนตกในพื้นที่กรุงเทพนะคะจำนวนมากแล้วก็กำลังเร่งระบายน้ำกันอยู่หลังจากนี้ก็จะเสนอแผนและค่ะทำทางด่วนให้การระบายน้ำเนี่ยไม่ต้องไปผ่านบริเวณพระโขนงโดยจะเร่งเสนอให้กับทางคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยในเดือนตุลาคมนี้แล้วก็ในเขตมีนบุรีเนี่ยก็ไม่หนักเท่าที่ผ่านมาแต่ว่าไปหนักที่ลาดกระบังบางเขนแล้วก็ดอนเมืองซึ่งทางพลเอกประวิตรเองก็บอกว่าต้องช่วยประชาชนให้รอดน้ำท่วมก็ขอให้รีบทำแผนเสนอมาแล้วก็ขอให้เร่งกู้พื้นที่น้ำท่วมขังโดยเฉพาะกับบ้านเรือนประชาชนที่มีน้ำท่วมขังนานกว่า7วันเนี่ยให้เร่งดำเนินการเลยคุณชัชชาติก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยมันยังมีปัญหาน้ำหลายคลองค่ะยังอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตเพราะนั้นก็ต้องเร่งนะคะเร่งระดมเครื่องสูบน้ำจากหลายหน่วยงานเนี่ยเข้ามาสนับสนุนซึ่งภายในวัน2วันนี้นะคะจะเร่งทยอยปิดล้อมหมู่บ้านค่ะเพื่อสูบน้ำออกจากบริเวณที่ท่วมขังให้เร็วที่สุดคุณชัชชาติก็บอกว่าปริมาณน้ำนะคะที่ประตูระบายน้ำมันยังไม่เท่ากับในปี 54 ยังมีความห่างในระดับความสูงของน้ำอีก 50 เซนติเมตรปริมาณน้ำในพื้นที่มีนบุรีเนี่ยไม่หนักมากที่หนักคือคลองประเวศลาดพร้าวแล้วก็คลองเปรมประชากรช่วงหนึ่งเนี่ยพลเอกประวิตรนะคะได้กล่าวชื่นชมคุณชัชชาติแล้วค่ะว่าโชคดีที่มีผู้ว่ากทมที่เข้มแข็งก็ทำให้คุณชัชชาติเองก็บอกว่า เป็นความร่วมมือและก็ช่วยกันจากหลายหน่วยงานนะคะก็เลยทำให้การทำงานเนี่ยสามารถเดินหน้าไปได้ กทม.เองก็ต้องประสานกับทุกหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องจากนั้นพลเอกประวิตรค่ะก็ลงพื้นที่จุดที่2ไปตรวจดูประตูระบายน้ำและสถานที่สูบน้ำหนองจอกเขตหนองจอกโดยกรมชลประทานก็บรรยายเรื่องของการระบายน้ำนะคะในพื้นที่นอกคันกั้นน้ำและก็พื้นที่รอยต่อนะคะกับจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเนี่ยนะคะพลเอกประวิตรเองเนี่ยยังไปที่วัดวิบูลธรรมารามด้วยนะคะในเขตหนองจอกก็ไปพบกับประชาชนแล้วก็แจกถุงยางชีพแล้วค่ะซึ่งทางพลเอกประวิตรเองเนี่ยก็ได้พูดนะคะช่วงหนึ่งบอกว่าวันนี้ผมและคณะพร้อมกับผู้ว่ากทมเนี่ยมาเยี่ยมประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมขังในหลายพื้นที่รวมทั้งเขตกรุงเทพแล้วก็รอบนอกเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปในกรุงเทพและไม่ใช่ว่าเราปล่อยให้พื้นที่ของท่านเนี่ยน้ำท่วมตลอดที่ผ่านมาได้ติดเครื่องสูบน้ำทั้งในและก็นอกพื้นที่ถึง18ตัวขนาด3ลูกบาศก์เมตร ไม่ต้องเป็นห่วงขอให้เชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ากทมหรือว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะป้องกันไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรัฐบาลจะรีบระบายน้ำออกจากพื้นที่น้ำท่วมนี้ให้บรรเทาความเดือดร้อนอย่างเร็วที่สุดก็เชื่อว่าฝนเนี่ยจะหยุดในอีก 1-2 วันก็ขอให้ทุกคนนั้นใจเย็นและพร้อมกันนี้พลเอกประวิตรค่ะยังได้กล่าวขอบคุณนะคะเจ้าหน้าที่ที่ร่วมแรงร่วมใจทำงานช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะจากน้ำท่วมก็ขอให้ประชาชนเนี่ยสนับสนุนนะคะหน่วยงานทุกหน่วยงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะแล้วก็ขอให้ประชาชนนั้นปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะในขณะที่ทางคุณชัชชาติเองค่ะก็ขอบคุณชาวหนองจอกแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลในการช่วยเหลือกทมเป็นอย่างดีในการช่วยน้ำท่วมนะคะแล้วก็ยืนยันว่าทุกหน่วยงานเนี่ยร่วมมือกันอย่างดีค่ะเพื่อบรรเทาปัญหาให้ได้และวันนี้ไม่มีพรรคพวกนะคะมีแต่ร่วมกันทำเพื่อประชาชนนะคะโดยคุณชัชชาติยังบอกอีกด้วยนะคะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยสั่งการอย่างรวดเร็วก็จะรีบแก้ไขปัญหาให้พร้อมดูในเรื่องของจราจรแล้วก็ความปลอดภัยอื่นๆด้วยก่อนที่พลเอกประวิตรเนี่ยนะคะก็จะทำการมอบถุงยังชีพแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะแล้วก็ยังให้สัมภาษณ์ว่าขอให้มั่นใจได้เลยว่าน้ำเนี่ยจะไม่ท่วมแน่เพราะว่าทุกหน่วยงานนั้นได้ช่วยเหลือกันอย่างเป็นอย่างดีไม่มีอะไรตอนนี้ก็เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายออกไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลและตนก็ไม่ห่วงเพราะว่าทุกฝ่ายนั้นร่วมมือกันและก็ในวันจันทร์นะคะวันจันทร์ที่19กันยายนเนี่ยทางพลเอกประวิตรเองก็บอกว่าผมจะลงพื้นที่อีกเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำพอถามบอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้มีการชื่นชมคุณชัชชาตินะคะที่ทำงานเข้มแข็งด้วยพลเอกประวิตรก็บอกว่าต้องชื่นชมแล้วเขาดีหรือเปล่าล่ะนี่แหละค่ะก็เป็น ความเคลื่อนไหวในการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรนะคะเมื่อวานนี้ก็ หวานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณชัชชาติแล้วก็พลเอกประวิตรเลยค่ะ